โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว EMG Staccato นะครับ สภาพถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับใช้คำว่าค่อนข้างแล้วกันนะไม่ได้ใหม่จ๋านะครับ แต่เปิดราคาอยู่ที่ 5,900 บาท งงดิทำไมราคานี้ นะครับ ไม่ต้องเปิดกล่องเพราะผมเอาปืนออกมาแล้ว เนื่องจากมันติด red dot ใส่กล่องไม่ได้ <laughs> นะครับ ให้ดูกล่องก่อนนะครับ กล่องสภาพยังดีอยู่นะครับ ข้างหลังก็สกรีนลายว่า EMG นะครับผม EMG ผู้ถือครองลิขสิทธิ์ปืนจริงของหลายๆรุ่นเลยนะครับ ถ้าอันไหนการันตีโดย EMG แสดงว่าค่ายนั้นได้ลิขสิทธิ์จาก EMG ไปผลิต เพื่อที่จะลอกแบบมาจากปืนจริง นะครับ บอกเลยว่าค่ายเนี่ยเอาจริงๆนะ จ้างคนอื่นผลิตก็รวยหรือให้ถือลิขสิทธิ์คนอื่นเอ้ยอะไรนะ ให้คนอื่นเช่าลิขสิทธิ์ก็รวยนะครับ ไม่ต้องทำปืนเองก็ได้ นะครับ เพราะว่าเขา ได้ลิขสิทธิ์มาผลิตนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะสำหรับใครชอบเล่นแบบลิขสิทธิ์นะให้ดูในกล่องก่อนมีอะไรบ้าง ในกล่องนะครับ ก็มีแมกกาซีนตัวปืนอยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นท่อเดิมนะครับ ท่อใหม่ที่เขาใส่ไปเนี่ยเป็นท่อPDI 6.01 ความยาวก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวแม็กออกมาก่อนนะครับ อันนี้บัตร EMG Staccato นะครับ มา 5,900 ทำไมผมบอกว่าคุ้มนะครับ มือหนึ่งมันอยู่ประมาณ 6,000 กว่าตัวปืนเปล่า แต่ตัวนี้ 5,900 ได้ red dot ไทจิเรียกอะไร Taijicon นะถ้าอ่านไม่ถูกนะ SRO นะครับ นะเปลี่ยนฐานเรียบร้อยนะครับ สภาพกริปนะครับ ท่อในนี่ดูท่อใน ยาวถึงนี่นะ PDI แบบญี่ปุ่นแท้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเขานั่งเครื่องไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็ จัดการสอยมาเลยนะครับ ซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วเอามานะครับ ให้ดูข้างในกัน ให้ดูท่อให้ดูท่อ เพราะเดี๋ยวหาว่า มันอาจจะไม่ใช่ PDI แท้นะครับ บอกเลยว่าแท้แน่นอน นะ เดี๋ยวผมเล็งก่อน น่าอยู่ตรงกล้องไม่ถนัดนะครับ โอเค เดี๋ยวคู่นะครับ โอเคมาละ ทำในกล้องมันไม่ถนัดนะครับ อ่ะอันนี้ก็ฉีดซิลิโคนสักหน่อย เพราะตัวนี้มายังไม่ได้ล้างแบบ 100% นะครับ แต่ดูแล้วไม่ได้เลอะมากขนาดนั้นนะ จริงๆก็ไม่อยากล้างในคลิปหรอกครับแต่ไม่ค่อยมีเวลาจะล้างแบบนอกจากเคสอาการหนักๆที่ต้องซ่อมหรือว่าต้องอัปเกรดอะไรอย่างนั้นนะโอเคครับ นั่นก็จะล้างไปเลยนะครับเพื่อ ลดระยะเวลาในกล้องลง นะครับ ฉีดล้างเลยนะได้หมด อ่ะให้ดูท่อ อะไรเคาะออกนิดนึงนะครับมันขันออกไม่ได้ต้องเคาะออก ใช้คำว่าเคาะออกกันเลยทีเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือท่อใน PDI นะครับ 6.01 แต่อันนี้เขา fitting มาด้วยนะครับการท่อมันขยับเยอะถามว่ามันขยับไหมมันขยับนะแต่ไม่ได้ขยับเยอะนะครับ เป็นท่อ PDI จากญี่ปุ่นเลยนะครับผม PDI แท้เลยนะ import จากญี่ปุ่นด้วยนะครับเจ้าของเก่าไปซื้อมาที่ ญี่ปุ่น นะครับ นะครับ เอาไปเที่ยวเลยไปสอยมานะแล้วได้พร้อม red dot ด้วยโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ ใส่กลับก่อนนะครับ ร้อยนะ ปึ๊บ โอเค นะครับ เจ้าของปืนคนเก่าน่าจะ ชอบนะครับแต่ก็ขายเพราะว่าทุกคนมีเหตุจำเป็นอยู่แล้วครับ มีเหตุจำเป็นที่ต้องขายเนาะ ราคาจะไม่ถูกใจ แต่คุณ ได้ความสบายใจนะครับ อย่างที่บอกว่าบีบีกันบางกระบอกมันก็ไม่ได้ขายง่ายๆนะครับบางตัวก็อยู่กับผมคือผมก็ไม่ได้อยากตั้งราคาสูงแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าของแต่งแต่ละอย่าง ที่ใส่ไปกับปืนเดิมเนี่ยที่เขาไปแต่งมา บางทีอาจจะมือหนึ่งอาจจะแพงมันก็แพงอยู่แล้วแหละปืนEMG เนี่ยอย่างน้อยตระกูลเนี้ย คือมือหนึ่งแบบไม่แต่งเลยก็ 6,000 กว่าแล้วนะครับแต่พอได้ของแต่งปุ๊บอาจจะเบียดจะสูงหน่อยก็คุณคิดแล้วกันว่าของแต่งต่อชิ้นราคามันไม่ใช่แค่100-200นะครับ red dot ตัวนึงก็เป็นพันแล้ว เอาแบบงานมีคุณภาพเกรด airsoft เนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบๆ 2,000 แล้ว นะครับเอาเกรดแบบตลาดหน่อยถูกๆแต่พอใช้ได้ก็ประมาณพันต้นๆแล้ว นะครับ มีคนบอกว่าผมขายแพงเฮ้ยหาข้อมูลก่อน นะครับ ถ้าไหนปืนเดิมมาผมก็ขายตาม rate ราคาที่มันควรจะเป็นและตามสภาพ นะครับถ้าไหนใหม่เลยเนี่ยโอ้โหก็ อันนั้นก็ต้อง ราคาอาจจะสูงนิดนึงอาจจะถูกกว่ามือหนึ่งประมาณ1,000 2,000อันนั้นก็ตามสภาพนะครับ โอเค บีไกหลอดล่วงนะครับ ผมไม่ได้อยากขายแพงนะครับแต่มันอยู่ที่ของแต่งกับสภาพปืนนะให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าปืนมือสองอ่ะมันก็อยู่ที่สภาพด้วยนะครับ อยู่ที่สภาพปืนนะครับหรือถ้าอยู่ที่ของแต่งถ้าของแต่งมัน full option หน่อยก็แพงหน่อยนะครับ เพราะถ้าท่านไปแต่งเองเนี่ย บางรายการก็ กระจุกนะผมบอกก่อน ไม่ใช่ถูกนะครับยางบัฟทั้งชุดเนี่ย แค่ยางบัฟรองเนี่ยไอตัวทำ short stroke เนี่ย ตั้ง300-400เลยครับมีแค่ประมาณ4วง5ประมาณ 5-6 วง นะครับ แพงนะ ใครว่าถูกล่ะถูกสุดก็น่าจะเป็นฐานละมั้ง ฐานใส่พวกใส่ red dot อะไรเงี้ยนะกับยางฮอกไอยาง O-ring นะครับน่าจะถูกสุด <laughs> นะครับส่วน แต่งอื่นแพงมากนะครับ ถ้าท่านจะเล่นมือหนึ่งก็ได้อยู่นะครับ ถ้าอยากเล่นมือสองแบบได้ของแต่งราคาย่อมเยาก็มาที่ร้านผมได้ นะผมหรือว่าอยากได้สภาพไม่เอาง่ายคือมือสองมันมีหลายสภาพให้หลายๆท่านเลือกนะครับ อยากได้สภาพใหม่ของแต่งเต็มบางคนอาจจะชอบเดิมๆแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ตัวนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ในได้ไปนี่โอ้โหพร้อม red dot ของแต่ง PDI ท่อใน เบิกญี่ปุ่นแท้นะครับใช้คำว่าเบิกญี่ปุ่นแท้เลย เขาไปซื้อจากญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับ ทาตระบีขาวนะครับ แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งถามว่าโอ้โหเห็นพี่ยิงกลางคืนแล้วไม่เอาปืน เอาลูก tracer แล้วก็ใส่ลูกเรืองแสงมายิงบอก มันก็ได้แหละครับถ้าลูกมันถูกนะ แต่ลูกมันไม่ถูกนะครับผมบอกก่อนนะ พวกลูก tracer ถุงหนึ่ง 4,000 นัดประมาณ 500-600 บาทนะครับหรืออาจจะถูกกว่านั้นไม่ชัวร์นะหรืออาจจะแพงกว่านี้ก็ได้ ประมาณ 500-600 บาทก็คิดดูว่าผมถ่ายรีวิวทีกี่ตัว 4,000 นัดก็จริงนะครับแต่มันแพงไอ้ tracer ผมซื้อได้แล้วครับตัวไม่กี่พันแล้วมาใช้ได้ยาวเลยนะครับแต่ประเด็นที่ว่า ลูกครับ ลูกมันแพงมากลูกหนึ่งถุงนะครับเอา test จริง test ปืนยาวแป๊บเดียวก็แทบจะหมดแล้วนะ ถ้า test สักสองกระบอกนี่ โอ้โหเปลืองอยู่นะ ครับ แพงแพงผมเลยไม่อยากไปเอาลูก Taser มาเล่นนะครับ และอย่างลูก Taser เอามาเล่นได้ไม่พอต้องหาข้อต่อที่ใส่กับพวกปืนสั้นแต่ละรุ่นอีกนะ โอ้โหวุ่นวายอีกทีนี้ โอ้โห มันเทิงเชีย <laughs> นะครับ อ่ะ ใส่ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแขวนสไลด์ปึ๊บ เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดแมกกาซีนนะครับ ฉีด นิดนึง นิดนึง แล้วก็นิดนึงนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เช็ด ไปมาต้องเช็ดมือด้วยชักจะลื่นๆละแล้วก็เช็ดปืนนะครับ อุ้ยแหมกระแทกกล้องนิดนึง มันไม่ถนัดนะครับ เช็ดเรียบร้อยนะครับ เช็ด red dot ด้วยสักหน่อยนะโอเค ประมาณนี้ ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว EMG Staccato นะครับ พร้อม red dot Taijicon นะครับผม ไม่รู้อ่านถูกเปล่ายี่ USA นะครับได้ลิขสิทธิ์แท้ แท้แบบแท้แท้แท้เลยนะครับอัดแก๊สนะครับ กดค้างไว้ 6-10 วินาทีนะครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลูกนะครับ ดึงลงมา ช่องใส่ลูกอยู่ตรงนี้นะครับ สปริงช่องใส่ลูกค่อนข้างแข็งนะครับ แข็งแบบแข็งโป๊กเลยนะใส่ไปเลย เยอะๆหน่อยนะครับ มาวัดความแรงนะครับ จริงๆเอามือตบนี้ก็ได้นะ เหมือนที่เราเห็นที่เขาแข่งนะคือตบ dot นะครับ แต่ผมเกรงว่าต้องเช็ด dot ผมดึงเอาดีกว่า ที่มันเท่ๆอย่างนี้ได้ แล้ว dot ก็จะเป็นรอยนิ้ว เป็นรอยมือ แล้วมือผมเลอะน้ำมันด้วย เช็ดก่อนเช็ดก่อน โอเคหายแล้วมาดูครับว่าความแรงจะได้เท่าไหร่นะครับเอาลืมมา save ลง370 3348 344อุ้ยได้อยู่นะความแรงแก้วอยู่นะครับ ถือว่าแรงถือว่าแรงนะครับ โอเค ต่อไปก็ดูความแม่นยำกัน โอเคครับ เป้า 10 เซนนะครับ ระยะ 15 เมตรนะครับ กับ red dot ที่ผมตั้งไว้แค่ 10 เมตร จะโดนไหมนะครับ มาดู ใช้ไฟฉายช่วยในการเล็งนะครับเฮ้ย ได้อยู่แต่ต้องเล็งต่ำกว่าเป้านิดนึงนะครับผม โอเค ต่อไปดูระยะ 10 เมตรกัน โอเคครับ มาดูระยะ 10 เมตรนะครับผม เป้า 10 เซน นี่ใส่ลูกเพิ่มอีกหน่อย มาครับผมใส่ลูกเพิ่มแล้วนะครับ โอเคครับ recoil เอาเรื่องนะครับ recoil เอาเรื่องนะครับ recoil หนักมาก นะครับ นะยังได้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับแต่แรกแม็กออกก่อน แก๊สก็คาแม็กก็ได้เลยนะครับไม่ต้องออกนะครับผมก็คาได้เลยนะครับส่วนตัวปืนยิงได้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเราใช้วิธีการดึง ถ้าดึงสไลด์ถอยหลังแล้วไม่ลง นะครับเราใช้วิธีการดึงตบปล่อยข้างไกล แค่นี้เองนะครับเราอย่าไปตบตามปืนจริงหรือตามหนังเท่ๆนะครับ ที่เรายิงอยู่ปุ๊บตบแชะ เตรียมตัวครับสักพักถ้าท่านทำบ่อยๆได้เปลี่ยนสไลด์ใหม่ นะครับได้เปลี่ยนสไลด์ใหม่แน่นอนรับประกันแบบ 100% อนาคตอันใกล้นะครับถ้าท่านยิงบ่อยนะถ้านานทีก็อนาคตอันไกลแต่ ไกลกว่ากันนิดนึงนะครับก็ให้เล่นตามที่ผมบอกแหละ work สุดนะครับคือตามที่ผมบอกไม่ใช่ความรู้สึกผมแต่เป็นวิธีที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับวิธีนี้ work สุดเพื่อเป็นการยืดอายุของเจ้าตัวสไลด์นะครับเพราะว่าสไลด์1ชิ้น มันไม่ได้ราคาถูกนะครับราคามันแพง นะครับผมที่ผมบอกว่าถูกเขาเรียกอะไรดูแลถูกกว่าซ่อมนะครับเหมือนซิลิโคนกระป๋องหนึ่ง120 บาทท่านฉีดไปเถอะได้นานนะครับคือไม่ต้องถึงขั้นล้างนะครับเอาแค่ฉีดผมคือให้มันมี ซิลิโคนในตัวของมันนิดหน่อยๆก็พอนะครับไม่ต้องฉีดจนเยิ้มนะเพราะแค่พรมๆให้มันมีชั้นฟิล์มในการขับเคลื่อนนะครับถ้าในกรณีฉีดซิลิโคนแล้วจะซื้อจระบีขาวก็ช่วยยืดอายุออกไปได้อีกถ้าท่านยิงบ่อยนะครับนะยิงบ่อยต้องใช้จระบีขาวถ้านานๆสักทีเนี่ย แล้วก็ซิลิโคนก็พอนะครับผมโอเคเนาะนะครับเล่นตามที่ผมบอกเล่นตามที่ผมแนะนำนะครับมันเป็น trick ของคนที่ใช้เล่นกันนะครับเป็น trick ของผมเองแล้วกันไม่ใช่ที่ใช้เล่นกันเป็นวิธีของผมเองนะครับไม่ได้อ้างอิงจากใครเป็นที่ผมเล่นนะครับเรื่อง red dot นะครับมันเป็นจุดแดงแบบนี้ เห็นไหม มันจะเห็นไม่ค่อยชัดหรอกเพราะข้างหลังมันสว่างนะครับวิธีการเปิดนะครับเราก็กดบวก นะจี้ตรงผมก็ได้แล้วเสื้อไม่ดำด้วยวันนี้ เห็นไหมเป็นจุดแดงๆนะครับ เปิด ปิดก็กดลบนะครับ กดมันก็ดับละส่วนเจ้าตัวนี้ เอาไว้ตั้ง ซ้ายขวานะครับอันนี้ไว้ตั้งขึ้นลงนะครับอันนี้เปลี่ยนฐานนะครับ นะครับประมาณนี้ครับท่านใดสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับและ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ